คลิปนี้จะมารีวิวค่าใช้จ่ายและรายละเอียดทัวร์ทริปหิมะที่ญี่ปุ่น หมู่บ้านชิราคาวาโกะเกียวโตโอซาก้า 5 วัน 3 คืนครับ เราไปกันช่วงกลางมกรา68 ที่ผ่านมา ทัวร์ที่เราไปก็ชื่อว่า LionTravels ครับ โปรแกรมที่เราไปก็จะเป็น 38,888 บาทครับ แล้วก็จะมีค่าไกด์ 2,000 บาทต่อคน ซึ่งราคาแต่ละช่วงก็ไม่เท่ากัน ให้ทักสอบถามทางทัวร์อีกที ในราคานี้ก็จะรวมตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมน้ำหนักกระเป๋า 20 กิโลครับ รวมค่าที่พัก 3 คืนแล้วก็อาหาร 7 มื้อครับ ตามโปรแกรมนี้ครับก็จะไม่มีจ่ายเพิ่มค่าเข้าสถานที่อะไรอีก นอกนั้นก็จะเป็นค่ากินค่าช้อปปิ้งของเราเองครับ สถานที่ที่เราได้ไปครับก็จะมีปราสาทโอซาก้า แล้วก็ย่านช้อปปิ้งดงทงบุรีไปเมืองกิฟุที่หิมะช่ำมากครับ ก็จะมีลานสกีก็คือได้เล่นหิมะหนานุ่มฟูแบบฉ่ำเลย แล้วไฮไลท์ของทริปนี้ครับหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะครับซึ่งเป็นที่ที่พวกเราอยากมามากๆครับได้ไปชมงานประดับไฟครับแล้วก็ได้ไปวัดน้ำใสชื่อดังที่เกียวโตครับได้ไปที่ช้อปปิ้งหลายที่ทั้ง outlet ห้างแล้วก็ดิวตี้ฟรีครับที่เราชอบในทริปนี้ครับมีบุฟเฟ่ปิ้งย่างยากินิคุในทริปนี้ด้วย ส่วนอาหารมื้ออื่นก็จะเป็นเซตครับอร่อยถูกปากเลยพ่อแม่นี่ชอบมาก ทางไกด์พี่ยุงครับเขาก็ให้รายละเอียดดีมาก แล้วก็ดูแลดีมากครับและเราพาพ่อแม่ไปครับก็รู้สึกว่าตอบโจทย์เพราะว่าพ่อแม่สนุกแล้วก็ไม่เหนื่อยเลย ทางทัวร์เขาจัดการให้หมดได้ไปทั้งในเมืองแล้วก็ได้ไปทั้งหิมะช่ำๆครับการเดินทางก็จะใช้บัสตลอดทั้งทริปครับพ่อแม่จะได้ไม่ต้องเดินเยอะ เก็บได้ค่อนข้างหลายที่เที่ยวเลยครับพิกัดทัวร์ก็คือ LionTravels นะครับหิมะจะมีถึงช่วงประมาณกุมภามีนาใครที่อยากไปสัมผัสหิมะที่ญี่ปุ่นแนะนำโปรแกรมนี้เลยครับฟินมากๆ